You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you PMS like a fish. I don't know. 'Cause you know you're good for me. 'Cause your heart and your cold, yes, your no, you're in, you're out, you're up and you're down, you're wrong when it's right, you're black when it's white, we fight, we break up, we kiss, we made up. Someone call a doctor, call the case on the love bipolar. Struck on roller coaster, can't get off this ride. You change your mind like a girl changes clothes. Yeah. 'Cause your heart and your cold, yes to your no, you're in, you're out, you're up and you're down, you're wrong when it's right, you're black when it's white, we fight, we break up, we kiss, we made up. You really wanna say no, you really wanna go, oh, 'cause your heart, you're cold, yes, you're no, you're in, you're out, you're up and you're downtown.
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอปี้ค่ะ
เสียงเขามีอะไรมากนะ ไม่ใช่ตรงท่อนฮุกนะท่อน verse เขาเรียกท่อน verse
ค่ะ
ภาษาดนตรีนะเขาจะมีวิธีบิด และมันดูอินเตอร์
ผมชอบหางเสียง
ที่ผมจะบอกเกินนี่แหละผมพูดไม่จบ
เดี๋ยวดิ อย่ามามั่ว
หางเสียงหางเสียง
ไม่ใช่
คือไม่ไอ้ที่ผมบอกท่อน
เมื่อกี้บอกตรงกลาง
verse ท่อน verse บอกท่อน verse
นี่หางเสียงไม่เกี่ยวกับท่อน verse
เหรอผมหมายถึงหางเสียงท่อน
หางเสียงที่ครบทุกท่อน
verse อันเดียวกันแหละอันเดียวกันแหละจริงๆ
ชอบหางเสียงเขาครับวิธีการหลบวิธีการอะไรมันมีเสน่ห์คือไอ้ ลูกเล็กๆที่แบบว่า จะทิ้งอ่ะทิ้งอ่ะเนี่ย
อันนั้นแหละผมหมายถึงอันนั้นแหละ
ใช่ป่ะ
ใช่ อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน
ชอบมากๆแล้ว
ฮะ
ก็พลังเยอะ
คือเราก็หันเพราะรู้สึกอีกแล้ว รู้สึกก็เลยคือนึกว่าพี่โจ้ไม่หันไม่มีใครหันไงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมของดีๆนะไม่มีใครหันเลยเราก็หันพอหันปุ๊บเฮียตามเลย
เฮ้ยกูหันก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเหรอ จริงเหรอ
ตั้งแต่ไอหางเสียงท่อนเวิร์ดเมื่อกี้ละ
จริงเหรอเราหันพร้อมกันไหมเหรอเหมือนกันไล่ๆกัน ชอบคนเรียบร้อยหรือว่าชอบคน สบายๆชอบคนเรียบร้อยหรือชอบคนสบายๆ
จริงๆ character ก็ค่อนข้างชัดเจนกันทั้งคู่นะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อย่างเงี้ยสบายๆหรือ
เราไม่สบายเรามาแข่ง เราต้องการโค้ชที่มีประสบการณ์
เคยได้ยินคำว่าม้ามืดไหม ม้ามืดอะไรใหม่ๆอะไรที่มันใหม่ๆไม่เคยเจออะไรเงี้ยมันเข้าวินได้ง่ายๆเลยก็อะไรเงี้ย
เหมือนเกงในอะไรเงี้ย เราชอบแบบไหนอะ
R&B ก็ได้ค่ะ
โอ้โหโคตรเหมาะใช่ป่ะ
ล็อกก็ได้ค่ะ
เหมาะมาก
ผมถนัดหมดเลยนะ เหมาะคือทำได้แต่ถนัดนี่คือทำได้ดี
ใช่ดีครับผมเป็นล็อกแบบอูคูเลเล่กรุงกริงกรุงกริง
เฮ้ย
หน้าตาหนูก็ฟุ้งฟิ้งซะด้วยสิ
โอ้คุณคะดิฉันมีความสุขมากเลยที่เห็นคุณสองคนฟัดกันขนาดนี้
ไม่ต้องเอาอูคูเลเล่ไปใช้ผมใช้คนเดียวผมใช้คนเดียวคุณเป็นตัวคุณเลยคุณไม่ต้องมานึกภาพใช้อูคูเลเล่ไม่ต้องเลยลืมไปเลยเป็นตัวของตัวเองแล้วผมสนับสนุนเต็มที่แค่นั้นเอง
ไม่เอาเหรอเอาแค่เดียว
ค่ะก็ อืม
เฮ้ย
<laughs> คือ ปอขอเลือก ปอขอเลือกพี่สิงโตค่ะ
โทษนะครับเฮีย ขอบคุณมากขอบคุณมากเชิญครับเชิญครับเรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน เข้าวินเข้าวินเข้าวิน ขอบคุณมาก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  ปรบมือดังๆปรบมือดังๆ